ต้นพริกค่ะเขียวแข็งแรงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆติดดอกแล้วนะ จะปลูกลงดินหรือปลูกในกระถางนะคะ ก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะ นี่พริกของเราใบเขียวแข็งแรงมากแล้วรสสูตรนี้เลยค่ะทุกคนอืมไปเลยเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆจ๋าโตแล้วอะ โอ้โห สามสี่วันโตได้ขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆเราก็ราดรู้สูตรนี้เลยค่ะ ว้าวกุหลาบก็สีแดงสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว โป๊ยเซียนค่ะเพื่อนๆจ๋า ชวนชมค่ะเพื่อนๆจ๋าชวนชมสีขาวค่ะดอกเล็กจ้า
ค่ะ
ว้าวดอกบานชื่นค่ะโอ้โห บานสวยกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรแบบง่ายๆนะคะ สูตรนี้นะคะ เร่งดอกเร่งผลตึมเต็มต้นนะคะ แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะ พืชผักงามสวยกันทั้งสวน ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ
สูตรลับสูตรเด็ดจากสวนดังนะคะ เร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะ แถมยังไล่มด ไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะ อุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำอัดลมค่ะเพื่อนจ๋าน้ำอัดลมกินเหลือนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นสุดยอดปุ๋ยนะคะ พืชผักงามนะคะ ด้วยขวดนี้กันเลยนะคะ ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใช้เป็นเป๊ปซี่นะคะ ในเป๊ปซี่ขวดนี้นะคะ ประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วยนะคะน้ำตาลประกอบไปด้วยนะคะโพแทสเซียม
บ้างนะคะ และยัง
น้ำตาลซูคราโรสยังมีส่วนผสมของโซดาด้วยนะคะ ก็อยู่ในน้ำอัดลมเลยค่ะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะมะนาวค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะ
เป็น
น้ำยาล้างจานค่ะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตเปลือกไข่ค่ะกะปิค่ะ วัสดุอุปกรณ์ครบแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าปุ๋ยนี้ทำง่ายที่สุดค่ะพืชผักงามสวยกันทั้งสวนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราไปฝานมะนาวมาก่อนเลยนะคะก็ฝานมะนาวมาเรียบร้อยแล้วค่ะเราใช้เพียงหนึ่งลูกนะคะมะนาวนะคะเขามีกรดซิตริกนะคะ และยังมีน้ำมันหอมระเหยด้วยเนาะกรดอ่อนๆอย่างนี้นะคะ จะทำให้พืชผักของเราค่ะงามสวยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ จะออกดอกได้ดีค่ะเพื่อนจ๋ากรดอ่อนๆอย่างนี้เลยท่านไหนนะคะ ปลูกบอนสีนะไม้โชว์ใบนะคะเพื่อนๆจ๋ากรดเปรี้ยวๆนิดๆอย่างนี้ค่ะช่วยให้พืชผักของเราค่ะงามอย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆปลูกต้นไม้ไปแล้วค่ะแม่ก้อยขาเห็นมดดำมดแดงมีเพี้ยแป้งด้วยค่ะนี่สูตรนี้เลยค่ะง่ายๆเลยค่ะจ๋าเปลือกไข่ค่ะโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการเร่งดอกเร่งผลกันแบบดอกเยอะดอกตึมสีสวยตลอดค่ะ
ง่าย
เปิดไข่เลยค่ะ ห้าฟองหรือสิบฟองนะคะแม่ก้อยตำเปลือกไข่ละเอียดแล้วนะคะ นี่เปลือกไข่ค่ะใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆนะเปลือกไข่เลยค่ะ หมักนานนะคะ เปลือกไข่เนี่ยก็จะเป็นกรดอะมิโนเล็กๆค่ะ ที่ละเอียดเนาะสามารถนำไปใช้ได้ทันทีค่ะเพื่อนๆจ๋า เอ๊ะแล้วก็ใส่พอประมาณแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ฟูเลย และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เพื่อนๆใส่สิ่งนี้ด้วยนะดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะเร่งเขียวเร่งรากนะคะ ดอกเยอะดอกตึมค่ะ สูตรนี้สุดยอดเลยค่ะของฝานะคะสำหรับเป๊ปซี่ขวดเล็กขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆนำไปฉีดพ่นเป็นปุ๋ยทางใบ และฉีดพ่นเป็นปุ๋ยทางดินได้เพื่อนๆดูการทำงานของเปลือกไข่ค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วปิดนะคะเขย่าเบาๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าจะฟู่ค่ะเพื่อนๆวิธีใช้นะคะ เราก็ใช้นะคะหนึ่งฝาต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาดหนึ่งลิตรนะ เพื่อนๆสามารถฉีดพ่นนะคะ เป็นปุ๋ยทางใบได้กับไม้มงคลทุกชนิดค่ะ ไม้โชว์ใบสวยๆนะ สูตรนี้เลยค่ะ ง่ายๆใกล้ตัวเลยค่ะ ใช้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบง่ายๆอยากให้ไม้ใบของหนูค่ะ ใบสวยๆใบงามๆนะคะ สูตรนี้เลยค่ะหนึ่งฝาค่ะเพื่อนๆค่ะ ต่อที่ฉีดพ่นนะคะลิตรอย่างนี้นะคะ นี่เคล็ดลับสวนดังค่ะ ใช้สิ่งนี้ด้วยนะคะ เป็นน้ำยาล้างจานค่ะ เป็นสารจับใบจัดมดหนอนเพลี้ยนะคะ ที่กระถางของหนูค่ะ มีหอยทากตัวเล็กๆค่ะแม่ก้อยช่วงนี้มีฝนตกค่ะ ช้อนนี้เลยค่ะ ช่วยเพื่อนๆได้ค่ะเพื่อนๆน้ำยาล้างจานนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นไล่แมลงนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นในช่วงเช้าแล้วก็เย็นๆค่ำๆนะคะ เพื่อนๆสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะจ๊ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆจ้ะใช้ได้ค่ะสูตรนี้เลยค่ะ
โอ
พืชใบเขียวใบเงางามนะคะใบแตกยอดได้ดีค่ะเพื่อนๆโอ้มะกรูดแม่ก้อย
แตก
แตกยอดแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ สูตรนี้ง่ายที่สุดเลยจ้าพ่นเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใต้ใบนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นทางดินค่ะโรยเปลือกไข่ไว้แล้วนี่กระถางนี้ค่ะกุหลาบหินค่ะแม่ก้อยเพาะขยายพันธุ์นะคะ จากใบเพื่อนๆดู ว้าวตอนนี้แทงต้นใหม่แล้วนะแบบเกิดอีกต้นหนึ่งงอกจากใบอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆอ่ะแล้วก็ โรยปุ๋ยแห้งค่ะ เปลือกไข่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋านักปลูกมือใหม่นะคะ ขอปุ๋ยแบบง่ายๆอ่อนโยนนะคะ แต่เห็นผลมากๆรากได้เป็นอย่างดีปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยนะ เปลือกไข่เลยค่ะเพื่อนๆก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เลย พริกติดดอกดีนะคะ เต็มต้นนะคะ ออกดอกพึบพับอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่เลยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆเป็นสูตรที่อ่อนโยนค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นโดนดอกได้นะคะบนใบใต้ใบนะคะ ไล่เพลี้ยไฟไรแดงนะคะไรขาวได้ด้วยค่ะเพื่อนจ๋าไล่เพลี้ยไฟไรแดงนี่เพื่อนๆก็มาฉีดพ่นช่วงที่แดดจัดๆนะคะสามสี่โมงเช้าค่ะแดดร้อนๆนะเพื่อนๆมาฉีดพ่นได้เลยไม้โชว์ใบค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยค่ะ ใบเขียวใบมันนะคะ ใบใหญ่ใบสวยค่ะ นี่ตระกูลบอนสีนะจะต้องเป็นปุ๋ยที่แบบมีความเปรี้ยวนิดๆอย่างนี้ค่ะใส่มะนาวอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆช่วยให้บอนสีของเพื่อนนะคะสวยมากๆแล้วก็ฉีดพ่นลงดินด้วยนะ เขาชอบแดดนะคะเพื่อนๆจ๋าอยากให้ใบใหญ่ๆใบสวยๆนะคะขอให้โดนแดดครึ่งวันในช่วงเช้านะคะเพื่อนๆค่ะสีเนี่ย นี่ต้นตีนตะขาบแม่ก้อยขยายพันธุ์ใหม่ค่ะเพื่อนๆก็ปักชำง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยต้นเศรษฐีเรือนทองของแม่ก้อยค่ะใบเขียวใบใหญ่ใบงามสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลย ฉีดพ่นทางดินด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเหมือนฝนตกอ่ะไม่รู้จะมีพวกหอยอยู่หรือเปล่านะแม่ก้อยเห็นแล้วเพื่อนๆนั่นๆๆหอยหอยหอย ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ กำจัดหอยทากได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มดก็ได้ด้วยนะ ฉีดพ่นเลย แม่ก้อยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะสูตรนี้ประสิทธิภาพสูงค่ะเหมาะสำหรับนักปลูกมือใหม่นะคะเพราะว่าของทุกอย่างนะมีอยู่ในครัวกันอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะอันดับแรกเนาะน้ำสะอาดมาเลยค่ะหนึ่งลิตรนะคะเพื่อนท่านไหนมีน้ำซาวข้าวนะหรือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะใส่ลงไปได้เลยนะแม่ก้อยใส่น้ำซาวข้าวเพิ่มลงไปค่ะอยู่ที่หนึ่งแก้วค่ะเพื่อนๆจ๋าสองร้อยมลนะเร่งดอกเยอะดอกเติมกันแบบง่ายๆนะคะเขามีสารไตโคซานค่ะจากเคยจากกุ้งอย่างนี้กันเลยค่ะ ใส่กะปิลงไปนะคะไปปลายช้อนละลายเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่บี้ลงไปในน้ำอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่พืชไม่งามไม่ออกดอกเลยค่ะแม่ก้อยไม่สวยเลยขอปุ๋ยแบบง่ายๆนะคะทำได้เองนะพืชผักงามค่ะ คนใช้ปลอดภัยเนาะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าผงชูรสจ้าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะใส่ลงไปนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆไข่หนึ่งฟองค่ะโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการเร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆค่ะไข่นี้สำคัญมากๆค่ะเพื่อนๆลงไปเลยขยำเปลือกไข่ค่ะใส่ลงไปเลย ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนสูตรนี้นะคะเราจะใช้นะคะสัปดาห์ละครั้งนะคะ เร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลค่ะเพื่อนๆอันดับค่ะเพื่อนๆค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ใส่ลงไปค่ะสองฝานะจ๊ะเพราะครั้งนี้นะคะแม่ก้อยผสมต่อน้ำนะคะยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆค่ะ สูตรลับสูตรเด็ดนะคะที่เจ้าของสวนนะคะไม่เคยบอกเพื่อนๆนะคะ ด้วยน้ำอัดลมอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าไม้พืชผักงามมากๆเราใส่ลงไปนะคะครึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆขาอยู่ที่หนึ่งร้อยมล ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สูตรลับสูตรเด็ดเลยไปเลยค่ะเพื่อนๆ ในเปลือกไข่นี้เขามีกำมะถันด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าสามารถไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยสารจับใบด้วยนะคะเพื่อนๆน้ำยาล้างจานเลยค่ะ เราใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสองช้อนนะคะเพื่อนๆผสมน้ำสิบลิตรก็ใส่แค่ช้อนเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ถ้าสวนไหนมีมดมีหนอนมีเพี้ยนะคะมีหอยทากระบาดเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆก็ใส่น้ำยาล้างจานนะเป็นสามช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะไปราดรดบริเวณที่มีหอยทากระบาดมีมดระบาดค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ผสมเสร็จแล้วเหมือนนมเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าครั้งนี้นะคะเราผสมนะคะต่อน้ำนะคะยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆค่ะแบ่งครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ใช้เลยค่ะหนึ่งแก้วนะคะต่อหนึ่งกระถางเลยนะคะราดรสเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเคล็ดลับสูตรเด็ดค่ะพริกดกเต็มต้นกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มีขันจ้าใช้ขันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะให้มะเขืองามๆนะคะไม่มีอาการนะคะแมงหวี่ขาวมารบกวนยอดมะเขือของเราไม่หงิกไม่งอนะคะปลายใบมะเขือนะคะไม่มีอาการปลายใบไหม้นะคะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าราดรสเลยนี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าราดรสทั้งต้นได้ด้วยนะ ต้นเล็กๆปลูกในกระถางก็ได้กินค่ะทุกคน มะเขือค่ะเพื่อนๆค่ะต้นแข็งแรงนะไม่มีเพี้ยมากวนเลยค่ะเพื่อนๆราดรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะราดรสเลย โหระพาค่ะเพื่อนจ๋าไม่ก็เห็นมีมดดำนะราดรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ว้าวเสน่ห์จันแดงของแม่ก้อยค่ะใบมันวาวเงามากๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหเขาเตรียมแทงหลอดใหม่แล้วค่ะเพื่อนจ๋าเราก็ราดรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะราดรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ สีกวนอิมของแม่ก้อยใบใหญ่มากเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลย
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอจ้า ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบายไปก่อนนะคะ ลองทำสูตรนี้ไว้ใช้กันดูนะ